ชี้ทางลัดพร้อมแนะนำตัวช่วยเพื่อรองรับ Workload ในการปกป้องข้อมูลจากการทำงานอย่างปลอดภัย แถมยังกู้คืนได้อีกด้วย กับระบบ PowerProtect Cyber Recovery สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์ตัวแทนจากบริษัท VST ECS ประเทศไทย จะมาแนะนำการรักษาความปลอดภัยให้กับข้อมูลงานของทุกท่าน ด้วยระบบ PowerProtect Cyber Recovery ค่ะ ระบบนี้คือ ตู้นิรภัย ปราการด่านสุดท้าย หรือแล้วแต่จะเรียกค่ะ แต่เจ้าเนี่ยคือโซลูชันสำหรับการสำรองข้อมูลจาก Data Center ที่มีหลักการทำงานไม่ได้ซับซ้อนอะไร เพราะเป็นการสร้างสำเนาข้อมูลแยกออกมาอีกหนึ่งชุดสำหรับการทำ Cyber Recovery Vault ค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้ระบบนี้เจ๋งสุดๆ และเหมาะกับการทำงานแบบ Workload สำหรับองค์กรในปัจจุบันนั่นก็คือ รูปแบบการทำงานของระบบนั่นเองค่ะ เพราะระบบ Cyber Recovery Solution นั้นเกิดจากการเปิดและปิดการเชื่อมต่อของข้อมูลของ Data Center หลักแบบอัตโนมัติ โดยจะสร้างช่องว่างระหว่าง network ของฝั่ง Data Center และฝั่ง Cyber Recovery Vault หรือที่เราเรียกกันว่า Air Gap นั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ระบบนี้เจ๋งมาก ๆ เลยนั่นก็คือ เขาจะมี AI พิเศษที่คอยตรวจสอบข้อมูลที่ได้ทำการ backup ไว้เสมอ เพื่อคอยวิเคราะห์ข้อมูล เป็นการ make sure ค่ะ ว่าข้อมูลที่นำมาจัดเก็บในฝั่งของ Cyber Recovery Vault นั้น เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง และพร้อมสำหรับการ Recovery นำข้อมูลกลับมาได้เมื่อจำเป็นทำให้หากเกิดเหตุฉุกเฉิน สามารถกู้คืนกลับมาได้เสมอ ช่วยให้การทำงานของคุณนั้น ราบรื่น ไร้รอยต่อ แถมปลอดภัยด้วยค่ะ นี่ไม่ได้มานั่งอวยเพราะเขาจ้างมานะ แต่ของเขาดีจริง ๆ ค่ะ เพราะ Cyber Recovery Solution นั้น เป็นระบบที่ผ่านการรับรองแบบยกนิ้วโป้ง จากองค์กรระดับโลก ซึ่งก่อตั้งโดยสถาบันการเงินต่างๆ ที่น่าเชื่อถือของประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย เป็นอีกทางเลือกสำหรับการปกป้องข้อมูลแบบครบวงจร ให้ดีกว่าเดิม ปลอดภัยกว่าเดิม ถ้าไม่เชื่อลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ หรือติดต่อมาตามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยล่ะค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ